INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่องนะครับผม รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมไปรู้จักกับของเล่นต่างๆนะครับผม เราจะทำการแกะกล่องรีวิวกันให้ดูเลยทีเดียวนะครับผม และสำหรับวันนี้ครับผมก็ขอไม่เสียเวลาแล้วกันครับผมกับการรีวิวการ์ดไฟแวนการ์ดภาษาไทยนะครับผมชุด Booster Deck VGT-BT ศูนย์ สามขีดหนึ่งนั่นเองก็คือกล่องที่หนึ่งนะครับผมกล่องนี้นี่เองสำหรับคลิปที่แล้วนะครับผมพี่ชินก็ทำการรีวิวแบบเจาะลึกไปแล้วนะครับผมว่าในกล่องนี้มีแคลนดาร์คอิเลกูล่าอะไรบ้างนะครับผมและในวันนี้พี่ชินก็จะมาทำการรีวิว skill ให้น้องๆได้รู้จักกันนะผมว่าแต่ละตัวนั้นมีความสามารถอย่างไรบ้างใช้งานอย่างไรนะครับผมนั่นเองสำหรับชุดนี้นะครับผมเดี๋ยวขอเน้นอีกหน่อยนะกันว่ามีวางจำหน่ายแล้วนะจ๊ะสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายการ์ดชั้นนำทั่วไปแล้วนะครับผมสำหรับใครที่หาไม่ได้ก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook พี่ชินก็ได้ครับผมทั้งกล่องข้อความเลยเดี๋ยวจะมีพี่ต้นนะครับผมคอยอาทำการติดต่อเรื่องซื้อขายให้นะครับผมพอดีของไม่ได้อยู่พี่ชินนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะติดต่อกับพี่ชินนะครับผมก็สามารถพูดคุยได้ทาง Facebook นะครับผมจะโพสต์ขึ้นมาหน้าเฟซก็ได้กล่องข้อความก็ได้นะจ๊ะไม่ต้องโทรมาในเบอร์สถาบันกวดวิชาพายอาหารนะครับผมอันนั้นนี่คือไว้สำหรับสมัครเรียนนะครับผมไม่ได้คุยเรื่องแวนการ์ดหรือสั่งซื้อสินค้านะจ๊ะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมงั้นวันนี้พี่ชินคงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ไม่ใช่จะรีบไปไหนนี่ก็จะรีบไปนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่า Dark Irregular นั้นมีความสามารถอย่างไรบ้างนะครับผมพี่ชินคงต้องขอเริ่มที่เกรดศูนย์เช่นเคยนะครับก็จะไล่ไปศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับผมโอเค ตัวแรกครับผมนี่เป็นตัวเริ่มของแคลน Dark Irregular ในตอนนี้นะครับผมพลังโจมตี ห้าพัน มาพร้อมกับความสามารถที่ว่าอ่าประเภท auto เมื่ออยู่ตรงแวนการ์ดนะครับผมเมื่อ Dark Irregular ใบอื่น ride ทับ unit นี้คุณสามารถ soul charge หนึ่งครับผมนั่นเองก็คือสมมุติพี่ชินมีอ่าเกรดหนึ่งแล้วกันอะไรก็ได้คำๆนะผม ride ทับปุ๊บพี่ชินก็ทำการ soul charge หนึ่งใบอ่าหนึ่งใบจากกองการ์ด soul charge ไปเลยครับผมแค่นี้เองก็คือเรียกได้ว่า ride หนึ่งทีได้ชาร์จแล้วหนึ่งใบแน่นอนครับผมเรียกได้ว่าเน้นชาร์จกันแบบสุดๆไปเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวเรื่อง service charge อะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ใช่ service charge อันนี้มันตอนเราไปกินบุฟเฟ่นะครับ โอเคนี่คือความสามารถของ Vermilion Gatekeeper นั่นเองแต่น่าเสียดายจริงๆครับผมว่าเอฟเฟกต์เขามีเท่านี้เท่านั้นเขาไม่มีเอฟเฟกต์ในการถูก ride ทับแล้วถอยไม่มีนะครับตัวนี้คือ ride แล้วก็อยู่ข้างล่างไปเลยจะไม่ออกมานะจ๊ะก็ต้องให้เข้าใจไปด้วยนะครับผมเขาไม่ใช่ unit ที่มีความสามารถในการ Forerunner หรือคือออกมาช่อง rear guard อื่นๆนะจ๊ะ โอเค นี่คือเกรดศูนย์ใบแรกครับผม Heal Trigger ไม่มีเอฟเฟกครับผมอ่า Stand Trigger ตัวนี้ก็ไม่มี Critical Trigger ตัวนี้ก็ไม่มีนะครับผม แต่ Stand Trigger ใบนี้มีครับผมกับ Dark Queen แห่งดินแดนฝันร้ายครับผมอ่าเดี๋ยวพี่ชินเตรียมของก่อนอ่าสมมติมีเกรดหนึ่งไว้ก่อนอ่ะ เอฟเฟกของ Dark Queen แห่งดินแดนฝันร้ายนะครับผมบอกไว้ว่าความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard เท่านั้นนะครับผมพลังโจมตี สี่พัน เมื่อ unit นี้ เมื่อ unit ที่ถูก unit นี้ boost โจมตี hit คุณสามารถ soul charge หนึ่ง แล้วเกิดถ้าเกิดเราทำนำ unit นี้กลับเข้ากองการ์ด จากนั้นสลับกองการ์ดครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อ่าสมมติพี่ชินเอา Queen boost อ่าให้กับ March Rabbit ใช่ไหมครับ ถ้าเกิด boost เสร็จ อ่าบวกพลังเรียบร้อยแล้ว โจมตีฝ่ายตรงข้าม ถ้าเกิดตีฮิตก็คือตีเข้าขึ้นมาฝ่ายตรงข้ามการ์ดหรือการ์ดไม่อยู่ยังไงก็ตามนะครับผม หลังจากทำเช็คอะไรเรียบร้อยแล้ว ฝ่ายตรงข้ามโดน damage แล้ว อ่ะเอฟเฟกเขาทำงานครับ เขาเราก็สามารถ soul charge ได้หนึ่งใบก่อนนะพี่ชินก็เอา soul charge หนึ่งใบ จากในจากใบบนสุดของกองครับผมนำใบบนสุด เข้ามาไว้ข้างล่าง นี่นี่คือเรียกว่า soul charge นะครับ จากนั้นใบนี้ก็กลับเข้ากองไป ก็เรียกได้ว่าเป็น trigger ที่สามารถวนตัวเองกลับเข้ากองได้นั่นเองครับผมคล้ายๆกับพวก Battle Riser นั่นเองนะครับผมก็ดีมากๆเลยสำหรับคนที่กลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยว trigger หมด soul charge ไปเยอะไม่มี trigger ในกองทำไงดี เดี๋ยวไม่มีเล่นไม่เป็นไรครับผมเราสามารถวน Queen กลับเข้ากองได้เรื่อยๆ นั่นเองจ้า ก็เรียกได้ว่าเป็น trigger ที่มีประโยชน์หลากหลายครับผม จะมาป้องกันก็ดี จะมา boost แล้วกลับเข้ากองอีกทีหนึ่งก็ได้ครับผมเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆเลยกับ Queen นั่นเอง คราวนี้มาดูเกรดหนึ่งกันบ้างดีกว่านะครับผมกับเจ้านี้เลย March Rabbit แห่งดินแดนฝันร้ายครับผม อ่ะก็เป็น Perfect Guard นั่นเอง หรือก็ที่เรียกว่าพิทักษ์นะครับผม การใช้งานก็ง่ายมากครับผม ถ้าเกิดคุณมี unit แวนการ์ดเป็น แคลน Dark Irregular นะครับผม แล้วเราส่งตัวนี้มาป้องกันจากบนมือนะครับนี่นะครับจากบนมือเท่านั้น เราก็ต้องทิ้งอ่า Dark Irregular จากบนมือหนึ่งใบด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่ชินขอหาแวนการ์ดก่อนละกันอ่าสมมติพี่ชินมีแวนการ์ดเป็นตัวนี้ละกันอ่าง่ายๆครับผมเขาต้มโจมตีมาพลังโจมตีเยอะมากประมาณสักสองล้านนะครับผมอ่าพี่ชินก็ โยนมาเลย Perfect Guard นั่นเอง แล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบอะไรก็ได้ที่เป็นแคลน Dark Irregular นะครับผมต้องเป็นแคลนเดียวกันนั่นเอง การโจมตีครั้งนั้นก็จะไม่เข้าเลยครับผมก็จะไร้ผลไปเลย คือต่อให้พลังโจมตี สอง ล้านเท่าไหร่ก็จะตีไม่ฮิตนั่นเองครับผม แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามก็จะไปได trigger check หรืออะไรก็ตามปกตินะครับผมแล้วแต่ฝ่ายตรงข้ามเลยจะสกง skill อะไรก็แล้วแต่เขานะครับผมเพราะว่าเรา perfect guard ไปแล้วนั่นเองจ้า ยิ่งและยิ่งเรา perfect guard นะครับผมพวกเอฟเฟกต์ประเภทที่ว่าเขาตีฮิตต้องเกิดก็จะไม่เกิดนะครับผมเพราะว่าเราป้องกันไปแล้วนั่นเองเขาตีไม่เข้าแล้วนั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าเป็น perfect guard ที่ทุก deck จะต้องมีกันกับ March Rabbit แห่งดินแดนฝันร้ายนั่นเองนะครับผมอ่าเกรดหนึ่งใบแรก เกรดหนึ่งตัวถัดมาครับผมอ่าเดี๋ยวก่อนเป็น Prisoner Beast นะครับผมตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์พี่ชินขอข้ามเลยนะครับ เกรดหนึ่งตัวถัดมาอ่ากับเจ้านี่เลย บทกวีแห่งความมืดอามอนนะครับผมความสามารถประเภท Continue เกิดที่ vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับ ใน turn ของคุณนะครับผมหากใน soul ของคุณมีการ์ด clan ดาร์คอิเลกูล่าหกใบหรือมากกว่า ตัวนี้จะบวกพลัง สามพัน ทั้ง turn เลยนะครับผมเพราะเป็นความสามารถประเภท Continue นั่นเองบวกเฉพาะ turn เรานะครับเอฟเฟกเขียนไว้อยู่ ดังนั้นหมายความว่าถ้าเกิดเรามีการ์ดข้างล่างใน soul เราหกใบขึ้นไป ตัวนี้จะบวก สามพัน ทันทีครับไม่จำเป็นต้องอยู่ vanguard นะครับผมความสามารถนี้อยู่ rear guard ก็ใช้ได้ ดังนั้นเขาจึงเป็นตัว boost ชั้นดีเลยครับผมในการ boost ให้กับ unit ดาร์คแคนอ่าแคนดาร์คอิเลกูล่านั่นเองนะครับผมเพราะว่า clan นี้นั้น soul charge ไว้อยู่แล้วแป๊บๆเดียวครับผมเกินหกแน่นอนนะผมไม่ต้องห่วง ก็เรียกได้ว่าเป็นตัว boost ชั้นยอดดีตัวหนึ่งหรือจะเป็นบุกเองก็ได้ครับผมเพราะตัวเขาก็บวกอีก สามพัน ตลอดเวลาก็จะเป็น เก้าพัน ก็ได้ แต่ฝ่ายตรงข้ามพออยู่ turn ฝ่ายตรงข้ามเราไม่บวกนะครับผมอันนี้คือขอให้ระวังไว้ด้วย กับนี่เลยบทกวีแห่งความมืดอามอนนะครับผมอ่า เกรดหนึ่งตัวถัดมาครับผมก็จะเป็น unit ที่ช่วยในการชาร์จอีกแล้วกับซัคคิวบัสแห่งการยั่วยวนครับผมความสามารถเข้าใจง่ายๆครับผมความสามารถประเภท auto เมื่อ unit นี้นะครับผมลงช่อง vanguard ก็ได้ rear guard ก็ได้ครับผมอ่าหาก vanguard ของเราเป็น clan ดาร์คอิเลกูล่าซึ่งก็ปกติน่าจะเป็นอยู่แล้วเพราะเรามักจะเล่น clan เดียวกันทั้งกองใช่ไหมครับอ่าก็ soul charge หนึ่งใบเลย ก็คือลงมาจากมือจะช่องไหนก็ได้นะครับผมก็ soul charge หนึ่งหรือถ้าเกิดจะเข้ามาด้วยความสามารถพิเศษอื่นๆ เช่น Superior Ride หรืออะไรก็ตาม ก็ยังได้ soul charge ด้วยนะครับผมเพียงแต่ว่าในชุดนี้มันจะยังไม่มีความสามารถพวก Superior Ride มานั่นเองนะครับผม clan นี้มันจะไม่ค่อยมีอะไรมากนักนอกจากการ soul charge แล้วก็บวกพลังครับผมเรียกได้ว่าเน้น soul charge เยอะๆแล้วบวกพลังดีกว่าอ่ะกับนี่เลยซักคิดว่าแห่งการยั่วยวนครับผมเรียกได้ว่าเป็น unit ที่ช่วยชาร์จง่ายๆเลย มาดูเกรดหนึ่งจุดสุดท้ายครับผมกับโดลีนเดอะทรัสเตอร์นะครับผมอ่า unit ตัวนี้นั้นก็ต้องขอบอกไว้ว่าความสามารถคล้ายๆกับอ่ายังเพกาซัสไนนะครับผมหรือก็คืออัศวินฝึกหัดเพกาซัสนั่นเองของ clan royalpaladin ก็คือความสามารถประเภท auto นะครับผมเกิดที่ rear guard เท่านั้นนะครับเน้นนะครับผมเกิดที่ rear guard เท่านั้น vanguard ไม่เกิดนะครับอย่าเผลอเอาไปลง van แล้วเอฟเฟกเกิดนะครับไม่เกิดนะครับ ในช่วง main phase ของเรานะครับผมนำเน้นย้ำนะครับว่าเฉพาะ main phase เท่านั้นนะครับผมในช่วงอ่า main phase เท่านั้น battle phase ride phase draw phase ถ้าเกิดมีการชาร์จตัวนี้จะไม่บวกพลังนะจ๊ะ เมื่อเรามีการชาร์จนะครับผมเมื่อมีการเข้าสู่ soul อ่ามีการเข้าสู่ soul เข้าไปปุ๊บหาก vanguard ของเราเป็น clan ดาร์คอิเลกูล่าก็จะบวก สามพัน ต่อการชาร์จหรือการเข้า soul หนึ่งครั้งนั่นเองครับถ้าเกิด turn นี้ชาร์จสองครั้งหรือมีการการเข้า soul สองครั้งก็จะบวกไป สามพัน สามพัน ก็เป็น หกพัน นั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็น unit สารพัดประโยชน์แล้วผมจะเก็บไว้บุกเองแถวหน้าก็ได้เก็บไว้ต่อ boost ให้กับ vanguard หรือ rear guard ก็โหดแล้วผมเรียกได้ว่าเป็น unit ที่โหดจริงๆยิ่ง deck นี้ชาร์จหนักๆอยู่แล้วด้วยเรียกได้ว่าเป็น unit ที่ปั๊มพลังได้สูงมากๆครับผมจะไปตีเองหรือ boost เองก็โหดทั้งนั้นกับโดลินเดอะทรัสเตอร์ครับผมอ่ะเกรดหนึ่งจบแล้วจ้า มาดูเกรดสองกันบ้างดีกว่าครับผมว่ามีความสามารถอะไรบ้าง ตัวแรก Werewolf Seizure ตัวนี้ไม่มีความสามารถนะผมพลังโจมตี หนึ่งหมื่น ทั่วไปนะจ๊ะอ่ะขอข้ามเลยนะครับผม เกรดสองตัวถัดมากับนี่เลย นางฟ้าตกสวรรค์ผู้ถูกจองจำซาลาเอลนะครับผมอ่า ตัวนี้มีความสามารถสามอย่างด้วยกัน อย่างที่หนึ่งความสามารถประเภท continue เกิดที่ vanguard หรือ rear guard ความสามารถประเภทผูกมัดครับผม คืออยู่ในนี้ไม่สามารถสั่งโจมตีได้นะจ๊ะ คืออยู่ตรงไหนก็ตีไม่ได้ครับผม เว้นแต่ว่าถ้าอยากให้เขาตี เราจะต้องใส่ใช้ความสามารถอย่างที่สองของเขาใส่ลงไปครับผม นั่นคือความสามารถประเภท Active ใช้ที่ vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับผมทำการ soul blast สามนะครับ soul blast ก็คืออ่าเดี๋ยวพี่ชินขอเตรียมให้ดูก่อน soul blast ก็คือจะต้องถอดการ์ดที่อยู่ใน soul ออกมานะครับผม อันนี้เขาเขียนไว้ว่าเลขสามแสดงว่าถ้าเกิดจะใช้ความสามารถให้เขาตัวนี้ตีได้ต้อง soul blast สามคือต้องถอดออกมาสามตัวลง drop zone ไปนะครับผม แล้วใน turn นี้ความสามารถผูกมัดก็คือที่ทำให้เขาตีไม่ได้ก็จะหายไปคือ turn นี้เขาก็จะตีได้แล้วนั่นเองครับผม ก็เรียกว่าใช้ปุ๊บ soul blast สามก็จะตีได้ ซึ่งก็ไม่ค่อยเป็นห่วงเรื่องการชาร์จมากนะเพราะ deck นี้นั้นชาร์จง่ายอยู่แล้วครับผมถึง soul blast สามจะเยอะไปหน่อย แต่ถ้าเกิดเราชาร์จอย่างต่อเนื่องด้วยความสามารถของ unit ต่างๆ แล้วก็จะมีให้พอเพียงต่อการใช้งานเรื่อยๆนั่นเองครับผมอ่าความสามารถอย่างที่สามก็คือความสามารถประเภท auto เกิดที่ vanguard เมื่อ unit นี้ถูก boost โดยแคลนดาอิเลโกล่า unit นี้จะบวกอีก ห้าพัน จนจบการต่อสู้ครับผม ก็เรียกได้ว่าคล้ายๆกับบูเท่าแจ็คนั่นแหละอ่าสมมติพี่ชินหาตัว boost สักตัวหนึ่งละกันอ่าสมมติตัวนี้ละกัน ห้าพันนะคิดง่ายๆ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บวก ห้าพัน ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน ถ้าเกิดตัวนี้อยู่ vanguard นะครับผมซาลาเอลก็จะบวกอีก ห้าพัน ก็จะกลายเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน นั่นเองครับผม ก็ตัวไหน boost ก็ได้ ขอเป็นแคลนนักอิเลโกล่า boost ก็จะบวกอีก ห้าพัน นั่นเองครับผม แต่เกิดเฉพาะตอนอยู่ vanguard เท่านั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเกรดสองที่มีพลังค่อนข้างสูงเลยทีเดียวกับนางฟ้าตกสวรรค์ผู้ถูกจองจำซาลาเอลนั่นเองครับผมอ่าเกรดสองตัวนี้เรียบร้อยอ่าเกรดสองไปแล้วสองใบนะจ๊ะ มาดูเกรดสองตัวถัดมาครับผมกับเจ้านี่เลย ปีศาจแห่งความทะเยอทะยานอามอนครับผม ความสามารถง่ายมากครับผม ประเภท continue คือเกิดตลอดเวลา vanguard หรือ rear guard ก็เกิดครับผม ใน turn ของคุณนะคือในช่วง turn เรานั่นเองครับผม หากเรามีแคลนดาอิเลกูล่าใน soul หกใบหรือมากกว่า คือ หก เจ็ด แปด เก้า สี่ สิบ สิบสอง ก็ได้ครับผม unit นี้จะบวกพลังอีก สามพัน เลย บวกตลอดเวลาครับผมจนกว่าจะถึง turn ฝ่ายตรงข้าม คืออยู่ใน turn เรามันบวกตลอดครับผม จะ stand ลุกมาตีใหม่ สามพัน นี้ก็ยังอยู่นะจ๊ะ ยังไม่หาย ซึ่งจริงๆแล้วความสามารถเขาก็จะเหมือนกับบทกวีแห่งความมืดอามอนนั่นเองครับผม เพราะว่ามันเป็นอามอนเหมือนกันนั่นเองครับผม ก็จะเป็นอ่าสไตล์เดียวกันเอฟเฟกต์คล้ายๆกันนั่นเอง คือมี soul หกใบขึ้นไปก็จะบวก สามพัน นั่นเอง และนั่นนะครับผมว่าถ้าเกิดคู่นี้จับคู่กันก็แหม่ boost ทีตีทีสองหมื่นแน่นอนครับผมสบายๆ ถ้าเกิดเรามี soul หกใบขึ้นไปนั่นเองครับผม ก็ไม่ต้องห่วงครับ deck นี้ soul ไวอยู่แล้วครับผมคุณจะ soul กันสนุกสนานเลยทีเดียว อ่าเรียบร้อยครับผมกับอาร์มอนร่างเกรดสองมาดูเกรดสองตัวถัดมาครับผมกับนี่เลยสกิบัตแห่งความเสื่อมโทรมครับผมอ่าความสามารถใช้งานง่ายครับผมเป็นความสามารถที่เร่งการชาร์จนั่นเอง ความสามารถประเภท auto เกิดที่ vanguard เท่านั้นนะจ๊ะ เมื่อ ดาร์คอิเล็กกูล่าใบอื่น ลงช่อง rear guard เราก็จะ soul charge ได้หนึ่งใบนั่นเองครับผมคุณสามารถ soul charge หนึ่งใบเขาเขาเขียนว่าสามารถดังนั้นจะไม่ชาร์จก็ได้นะครับผมเพียงแต่ว่าปกติแล้วก็มักจะชาร์จกันรัวๆนะครับผมอ่ะง่ายๆอ่ะตัวนี้อยู่ vanguard ก่อนใช่ไหมครับเดี๋ยวพี่ชินลงตัวอื่นแล้วกันอ่ะลงตัวนี้ปุ๊บอ่ะเอฟเฟกต์ทำงานนะผมมี ดาร์คอิเล็กกูล่าลงช่อง rear guard พี่ชินก็จะได้ soul charge หนึ่งอ่ะ คราวนี้ถ้าเกิดพี่ชินลงตัวอื่นอีกก็ชาร์จอีก ไม่จำกัดนะผม turn หนึ่งไม่จำกัดลงอีกก็ชาร์จอีกลงทุกครั้งที่มีการลงก็จะชาร์จชาร์จชาร์จไปเรื่อยๆครับผมเรียกได้ว่าในช่วงที่เรา ride เป็นเกรดสองนะครับผมก็จะเป็นช่วงที่เราชาร์จได้ไวมากๆถ้าเกิดตรงนี้ลงในช่อง vanguard นะผมโอ้โหและยิ่งถ้าเกิดลงคู่กับ เล่นคู่กับโดลีเนทัสเตอร์นะครับผมเรียกได้ว่า turn นี้ชาร์จและปั๊มพลังโหดสุดๆครับผมเรียกได้ว่าจะต่อ boost หรือจะเอาไปตีเองก็โหดแน่นอนจ้ะ ถ้ายังไงครับผม deck ดาร์คอิเล็กกูล่านั้นก็จะเป็นการชาร์จอยู่แล้วดังนั้นก็เอฟเฟกต์ส่วนมากก็จะแบ่งเป็นการช่วยชาร์จหรือไม่ก็การเร่งพลังจากการชาร์จนั่นเองครับผมจะเป็นประมาณนี้ อ่ะนี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ของซัคคิบัสแห่งความเสื่อมโทรมนั่นเองครับผมอ่าเรียบร้อย มาดูเกรดสองตัวถัดไปบ้างดีกว่าครับผมกับนี่เลย Gwen the Reaper นะครับผมอ่า เอฟเฟกต์ก็จะคล้ายๆกับอ่า Berserk Dragon นั่นเองครับผมซึ่งการใช้งานนั้นง่ายมากครับผมเมื่อเป็นความสามารถเพชร auto นะครับผมเมื่อ unit นี้เข้ามาช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ครับผมลงช่องไหนก็ได้จ่ายค่า cost เป็น counter blast สองก็คืออ่าสมมติมี damage สองใบก็คว่ำสองนะครับผมเน้นย้ำนะครับว่าคว่ำได้แค่สองนะครับไม่ใช่ว่าลงมาแล้วคว่ำสี่แล้วยิงสองตัวอันนี้ไม่ได้นะจ๊ะความสามารถเขาเขียนไว้ว่าคว่ำสองเท่านั้นนะครับผมดังนั้นคือลงมาแล้วก็ คว่ำได้แค่สองเพราะเราลงมาหนึ่งครั้งก็ต้องคว่ำได้แค่รอบเดียวนะครับผมคือคว่ำได้แค่สองใบเท่านั้นไม่ใช่ลงมาหนึ่งครั้งแล้วคว่ำสี่ยิงสองตัวอันนี้ไม่ได้นะจ๊ะนี่คือเล่นผิดนะครับผมอ่าอ่าเดี๋ยวมาว่ากันต่อดีกว่าความสามารถ skill เขาคืออะไร ลงมาปุ๊บคว่ำสองใบ นะครับผมอ่า ถ้า vanguard นะครับผมเราเป็น clan ดาร์คอิเลกูล่าก็น่าจะเป็นอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราเล่นกันน่าจะ clan เดียวกันล้วนกันนะครับผมสามารถ นะครับผมจ่ายค่า cost ก็เรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็เลือก retire นะครับผม rear guard เกรดสองหรือต่ำกว่าของคู่แข่งได้หนึ่งตัวนะครับผมก็เรียกได้ว่ายิงเกรดศูนย์ หนึ่ง สองของฝ่ายตรงข้ามได้หนึ่งตัวเลยนั่นเองครับผมยิง vanguard ไม่ได้นะจ๊ะ vanguard เกมนี้ไม่มีวันตายนะครับผมก็จะยิง rear guard อย่างเดียวเท่านั้นเองอ่ะเรียบร้อยครับผมกับความสามารถของ Gwen the Reaper นั่นเองครับผมอ่าเรียบร้อย อ่าแล้วก็ผมมาดูเกรดสามกันบ้างดีกว่าเกรดสาม clan นี้ค่อนข้างจะความสามารถหลากหลายแล้วก็โหดอยู่นะครับผมมาดู unit ตัวแรกกัน เอเดลโรสนะครับผมอ่าเป็นเกรดสามนะครับผมหน้าตาน่ารักเลยทีเดียว ความสามารถประเภท Active เกิดที่ vanguard นะครับผม Counter Blast สอง หากใน soul คุณมีการ์ด Werewolf Seeker อยู่ซึ่งก็คือตัวนี้นั่นเองก็คือต้องมีอยู่ข้างล่างก่อนอ่าอยู่ใน soul ครับผมซึ่งน่าจะเข้า soul ง่ายอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการ ride ตามปกติหรือว่าการ soul charge นะครับผมมีโอกาสที่ Werewolf Seeker จะเข้า soul ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะครับอ่า จากนั้นเราก็ต้องมีค่า cost ก่อน ก็จ่ายค่าค่า cost เป็น Counter Blast สองใบนะครับผมอ่า เรามี Werewolf Sigil อยู่ในอยู่ในอยู่ใน soul แล้วก็ใช้ความสามารถพิเศษ Counter Blast สองใบได้ เมื่อใช้ปุ๊บนะครับผม unit นี้พลังโจมตีบวก ห้าพัน แถมบวก critical อีกหนึ่งด้วย จนจบ turn นะครับผม ก็เรียกได้ว่าเหมือนกับอัศวินโดดเดี่ยวแกนสล็อตเลยทีเดียวที่ต้องมี Blaster Blade เป็น soul ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมมี Werewolf Sigil เป็น soul Counter Blast สอง บวก ห้าพัน บวก cri อีกหนึ่งครับผม ก็เรียกได้ว่าโหดมากๆเลยทีเดียว ต่อ boost ก็จะถึงประมาณ สองหมื่น ขึ้นได้ง่ายๆเลยครับผม เพราะว่า บวก ห้าพัน ไปก็ หมื่นสี่พัน แล้ว โหดแล้วครับผม อ่า นี่ก็จะเป็นความสามารถของ เอเดโรสอย่างแรก คราวนี้ความสามารถอย่างที่สองครับผมก็เหมือนกับแกนสล็อตแหละครับผม ความสามารถของเขาก็คือความสามารถประเภท Active เกิดที่บนมือครับผม แสดงการ์ดใบนี้และนำไว้บนกองการ์ดคุณ จากนั้นก็หา Werewolf Sigil หนึ่งใบจากกอง แล้วก็นำขึ้นมือ แล้วก็สลับกองการ์ดครับอ่ะเป็นอย่างนี้ละกัน สมมุติใบนี้อยู่ในกองนะครับผมอยู่ในกอง พี่ชินก็ทำการใช้เอฟเฟกต์นำการ์ดใบนี้นะครับผมวางไว้บนกอง จากนั้นก็หาในกองหา Werewolf Sigil ขึ้นมือ แล้วก็สลับกองการ์ดนั้นนะครับผม ก็มันก็จะเข้ากองสลับไปใหม่นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่สามารถเปลี่ยนเกรดสามเป็นเกรดสองในกรณีที่เราไม่มีเกรดสองได้นั่นเองครับผม แล้วก็สามารถใช้เป็นตัวบุกก็ได้ ลงแวนการ์ดก็ได้ หรือเล่นยังไงก็ได้ครับผม เพราะว่า ตัวนี้เขาสามารถค่อนข้างจะหลากหลายอยู่แล้ว ค่อนข้างจะ ใช้งานได้เองได้หลายแบบ จะ ride มาเองก็ได้ จะเปลี่ยนเป็นเกรดสองมาบุกก็ได้ ได้ทั้งหมดครับผม กับความสามารถของเอเดลโรสน่ารักจริงๆเลย มาดูเกรดสามตัวถัดมาบ้างดีกว่าครับผม เอาเป็นอาร์มอนก่อนละกัน ขุนนางโลกปีศาจอาร์มอนครับผมความสามารถมีสองอย่างด้วยกัน ความสามารถอย่างที่หนึ่งความสามารถประเภท Continue เกิดที่แวนการ์ดครับผม ใน turn ของคุณ unit นี้พลังโจมตีบวก หนึ่งพัน ตามจำนวนการ์ด clan ดาร์คอิเล็กกูล่าที่อยู่ใน soul ของคุณ อ่า เดี๋ยวสมมติพี่ชินทำตัวอย่างให้ดูแล้วกัน ตอนนี้อาร์มอนก็จะพลัง หมื่น ปกติใช่ไหมครับ เพราะพี่ชินไม่ได้ใส่ soul เข้าไปแต่พี่ชินใส่ soul เข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใส่เข้าไปหกใบครับผม อ่า จากการชาร์จก็ดี จากการ ride ก็ดีนะครับผม เพราะว่า deck นี้ชาร์จไว้อยู่แล้ว ตอนนี้อาร์มอนมีใน soul หกใบ ก็พลังโจมตีเป็น หมื่นหกพัน นั่นเองครับผม ถ้าเกิดมีเยอะขึ้นนะครับผม พลังก็จะเยอะขึ้นตามนั่นเองครับผม อ่า สมมุติตอนนี้มีสักสิบใบก็เป็น สองหมื่น แล้ว นี่ยังไม่รวม boost ตัวหลักนะครับผม เรียกได้ว่าคุณอาร์มอนร่างเกรดสามนั้นสามารถเร่งพลังทะลุ สองหมื่น ได้ง่ายสุดๆเลยครับผม โหดจริงๆ ความสามารถอย่างที่สองของเขาครับผม ความสามารถประเภท Active เกิดที่แวนการ์ดนะครับผม คือต้องอยู่ตรงนี้เท่านั้นถึงใช้ได้ Counter Blast หนึ่งเป็นค่า cost นะครับผม อ่ะเดี๋ยวพี่ชินเตรียมไว้ก่อน เตรียมไว้เยอะเลย อ่า แล้วเดี๋ยวพี่ชินเตรียม rear guard ไปด้วย สมมติเตรียมไว้อย่างนี้แล้วกัน อ่า สมมุตินะครับ นี่คือสมมุตินะครับผม ปกติคงไม่ลงกันอย่างนี้หรอกนะครับน่าจะ ใช้งานความสามารถนะครับผม Counter Blast หนึ่ง จากนั้นนะครับผม เราเลือก rear guard แคลนไดอิเลกูล่าของเราหนึ่งใบ กลับเข้าสู่ soul ครับผม อ่ะสมมติพี่ชินเอาตัวนี้แล้วกัน กลับเข้า soul อ่า แค่นี้อามอนแล้วก็เพิ่มพลังนะครับผม ยังไม่พอครับ คู่แข่งจะต้องเลือก retire การ์ด clan อาการ์ดของตัวเองหนึ่งใบด้วย อันนี้ไม่จำกัด clan นะจ๊ะ ก็คือใช้ความสามารถ Counter Blast หนึ่งเราเอาหนึ่งตัวของเราเข้าสู่ soul ฝ่ายตรงข้ามเลือกตายหนึ่งตัวนั่นเองครับผมแต่นี่คือฝ่ายตรงข้ามเลือกเองนะครับเราเลือกไม่ได้ว่าจะให้ตัวไหนตายอันนี้ฝ่ายตรงข้ามคือสามารถเลือกเองได้แต่เนื่องจากเป็นความสามารถประเภท Active turn หนึ่งใช้กี่ครั้งก็ได้ครับผมจะใช้ห้าครั้งจะเก็บเข้าหมดเลยเราล้างสนามฝ่ายตรงข้ามเลยก็ไม่มีปัญหาครับผมอ่าเนี่ยก็คือใช้ไปเลยเต็มที่ครับผมห้าครั้งหนึ่ง turn คว่ำไปเลยครับหนักๆครับผมอ่า แบบนี้อุ้ยพี่ชินหยิบมาเกินเมื่อกี้หก damage แพ้ด้วยอ่ะจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะก็เรียกได้ว่าเป็นความสามารถที่ใช้งานได้โหดจริงๆครับผมก็ counter blast counter blast counter blast ไปแล้วก็ ยัดเข้าสู่ soul ฝ่ายตรงข้ามก็เลือก retire ไปแล้วเอาเข้ากี่ตัวก็ retire ตามนั้นครับผมเรียกได้ว่าโหดจริงๆเพิ่มพลังตัวเองแถมยังตัดเกมคู่ต่อสู้ได้ด้วยครับผมกับคุณนางโลกปีศาจอามอนนั่นเองนะจ๊ะเอาล่ะครับผมมาดูเกรดสามไปสุดท้ายกันดีกว่านั่นก็คือ Steel Vampire นั่นเองนะครับผมกับความสามารถ Mega Blast แล้วก็ Soul Charge นั่นเองอ่ะอย่างแรกเลยความสามารถประเภท auto เกิดที่ Vanguard เมื่อเข้าสู่ main phase ครับผมเราก็จะ soul charge หนึ่งใบนั่นเองและ unit นี้ก็จะบวกพลังอีก สองพัน ด้วยก็เป็น หมื่นสองพัน แล้วครับผมต่อด้วย แปดพัน ขึ้นไปก็พลังสูงแล้ว สองหมื่น ง่ายๆจากนั้นความสามารถอีกอย่างหนึ่งครับผมคือความสามารถประเภท Mega Blast อ่าเดี๋ยวขอเตรียมให้เรียบร้อยก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะอีกใบหนึ่งแปด soul แปดใบเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มีอ่า Counter Blast ไว้ห้าใบพร้อมแล้วด้วยนะครับผมอ่า จากนั้นเราก็จะมาเริ่มการใช้งานนะครับผมก่อนอื่นเลยคือเนื่องจากเขาเป็นความสามารถประเภท Active นี่คือนี่คือเราจะใช้ Mega Blast กันแล้วนะครับผมเราจะใช้ Mega Blast กัน สั่งใช้งานนะผมเนื่องจากเป็นความสามารถประเภท Active ไม่ต้องตีฮิตก็ใช้ได้ครับผมในช่วง Main Phase ใช้งานจ้ะถอด soul แปดใบนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดลงสู่สารหมดเลยและคว่ำอีกห้าใบด้วยครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คว่ำห้าครับผมงานความสามารถ Mega Blast ก็จะทำงานแล้วนะครับผม เมื่อทำงานปุ๊บเราจะสามารถเลือกนะครับผมอ่ะ rear guard หนึ่งใบของคู่แข่ง ตัวอะไรก็ได้ครับผมที่เป็น rear guard แล้วนำ unit นั้นมาเปลี่ยนเป็น vanguard ของคู่ต่อสู้ครับ จากนั้นก็เราก็จะโจมตีอะไรกันตามปกติพอเมื่อจบ turn ปุ๊บฝ่ายตรงข้ามก็เลือกการ์ดหนึ่งใบใน soul แล้วก็มา ride ใหม่คืออ่ะเดี๋ยวพี่ชินขอยกตัวอย่างสมมติพี่ชินเป็นฝ่ายตรงข้ามแล้วกัน พี่ชินมีเกรดสามเป็นอย่างนี้นะครับผมอ่ะแล้วพี่ชินก็มี อ่ะแบบเอาแบบใจร้ายสุดเลยอ่ะมีเกรดศูนย์อยู่นะครับผมสั่งใช้งานเอฟเฟกของ Steel Vampire จ่าย soul ไปแปดแล้วคว่ำไปห้าแล้วครับผมพี่ชินเลือกตัวนี้ของคู่แข่ง คู่แข่งก็จะต้องเอาตัวนี้มาเปลี่ยนเป็น vanguard ครับผม กลายเป็นว่า vanguard เขาเกรดศูนย์ซึ่งมีผลอย่างมากครับเพราะว่าถ้าเกิด vanguard เขาเป็นเกรดศูนย์เขาก็จะไม่สามารถป้องกันด้วยการ์ดที่มีเกรดมากกว่าจากบนมือได้นั่นเองแต่ยัง intercept ได้นะครับผม intercept นี้ไม่เกี่ยวกับเกรดแต่อย่างใดนะจ๊ะแต่ว่าอย่างเช่นถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดศูนย์ฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถนำเกรดหนึ่ง สอง สามมาป้องกันใดๆได้เลยครับผมเรียกได้ว่าโหดมากๆเลย Perfect Guard ยังใช้ไม่ได้เลยครับผมน่ากลัวจริงๆ และพอจบ turn อ่ะสมมติเราใช้เอฟเฟกต์เรียบร้อยแล้วเขาไม่แพ้ครับผมเขายังรอดปกติดีอยู่พอจบ turn ปุ๊บฝ่ายตรงข้ามก็เลือกการ์ดใน soul ใบไหนก็ได้ครับผมแล้วก็มา ride เป็น แวนการ์ดซ้ำอีกรอบหนึ่งครับผมฝ่ายตรงข้ามจะเลือกเกรดหนึ่งมา ride ก็ไม่ผิดนะครับอันนี้คือแล้วแต่ฝ่ายตรงข้ามจะชอบอยากจะทำอะไรก็คือแล้วแต่เลยครับผมเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นการเปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามได้ใช้เอฟเฟกต์ของ unit บางตัวที่เกิดขึ้นเมื่อเข้ามาในสนามก็ได้อันนี้คือมันต้องแล้วแต่วิจารณญาณของผู้เล่นแหละครับผมว่าจะใช้เอฟเฟกต์ของ Steel Vampire ในตอนไหนนั่นเองครับผมเพียงแต่ว่าเนื่องจาก deck นี้นั้น soul charge ค่อนข้างไวนะครับดังนั้นการใช้ skill Mega Blast นั้นค่อนข้างจะใช้ง่ายถ้าเกิดเราเริ่มเกมมาเราเริ่มสักสาม turn อย่างเงี้ยปกติพี่ชินเล่นก็ชาร์จถึงแปดแล้วครับผมแปดถึง สามถึงสี่ turn นี่คือชาร์จถึงแปดแน่ๆขึ้นอยู่ว่าเราเริ่มก่อนเริ่มหลังแล้ว damage ถ้าเกิดเราควบคุมดีๆก็สามารถเลขถึงห้าได้เหมือนกันเราอาจจะปิดเกมใน turn นี้ได้เลยก็ได้ครับเพียงแต่ว่า ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามรู้แกเขาก็อาจจะไม่ตีก็ได้อาจจะปล่อยให้แล้ว damage สี่ยังใช้ไม่ได้ปล่อยไปเรื่อยๆอันนี้ก็คือมันก็ต้องแล้วแต่วิจารณญาณสถานการณ์ในการเล่นนะผมเพราะมันเป็นการมันเป็นความสนุกของการเล่นการนั่นเองเราจะต้องคอยควบคุมสถานการณ์คอยคิดหาแนวทางในการต่อสู้ไปเรื่อยๆครับผมเพื่อจะกำชัยชนะมาจากฝ่ายตรงข้ามได้นั่นเองครับผมอ่ะ นี่ก็จะเป็นความสามารถของ Steel Vampire ทั้งหมดนั่นเองครับผมอ่ะเรียบร้อยนะครับผมกับความสามารถของ unit ทุกตัวในแคลนดาร์คอิเลกูล่าในชุดนี้ครับผมขอบอกว่าอูเยอะจริงๆเหนื่อยเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับใครนะครับผมที่ต้องการอยากจะจับจองเป็นเจ้าของนะครับผมอยากจะหาซื้อก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับผมตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะจ๊ะแล้วก็สำหรับใครที่หาซื้อไม่ได้จริงๆก็สามารถติดต่อทาง Facebook พี่ชินได้นะครับผมก็มีวางจำหน่ายแล้วเหมือนกันเดี๋ยวพี่ต้นเป็นคนรับหน้าที่ดูแลครับผมก็มาโพสต์ในกล่องข้อความนะครับผมก็ซื้อกันได้นั่นเอง สำหรับนะครับผม วันนี้พี่ชินคงต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมาดู combo ต่างๆของแคลนนี้กันนะครับผมว่าจะมีการทำ combo ต่อพลังได้อย่างไรบ้างสำหรับวันนี้พี่ชินคงต้องขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีครับบ๊ายบาย